มาแล้วครับขบวน 415 นะ วันนี้ก็ช้า 2 นาทีนะกำลังจะเข้าจอดบ้านแฮดนะครับ
ที่นี่สถานีบ้านแฮดที่สถานีบ้านแฮดผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีบ้านแฮดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงในครบถ้วนและถูกต้องเลยครับที่นี่สถานีบ้านแฮดครับ
วันนี้ช่างเครื่องตะ มา 415 นะวันนี้
ขบวนนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านแฮดมาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ท่าพระขอนแก่นตามลำดับครับ